الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เนียมัตแก่เราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้อง ใช้สติปัญญาใช้อวัยวะทุกส่วนที่อัลลอฮ์ให้มานั้นในการขอบคุณต่อพระองค์นะครับ เพราะว่าเนียมัตของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่มาก นะครับถ้าเผื่อว่าเราจะนับคิดคำนวณแล้วแล้วก็เราไม่สามารถที่จะคิดคำนวณได้นะครับ อัลลอฮ์ทรงได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาถ้าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจะคิดคำนวณเนียมัตที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราแล้วให้กับสู่เจ้าแล้ว สู่เจ้าทั้งหลายจะไม่สามารถคิดคำนวณได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิทยาศาสตร์นั้นได้ได้คิดค้นคิดพบค้นพบนั้นนะครับ มีอยู่หลายอย่างแต่อีกหลายหลายอย่างนั้นน่ะที่วิทยาศาสตร์ยังไม่ได้คิดค้นยังไม่ยังค้นไม่พบนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยใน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 จักรวาลหรือว่าในในธรรมชาติเนี่ยนะครับ มีประโยชน์สำหรับเราแต่เราแต่วิทยาศาสตร์ยังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ ที่เราสร้างมาให้เกิดสมดุลเนี่ยนะครับมันเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่นะครับแม้แต่ในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเผื่อว่ามีมี สัดส่วนบางสิ่งบางอย่างนั้นมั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 นไม่สมดุลแล้วก็ มันจะส่งผลต่อร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องใช้สติปัญญาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับว่า ชัยฏอนเนี่ยที่มันสัญญาไว้แล้วว่า ถ้าอัลลอฮ์ ประวิงเวลาให้กับมันแล้วแล้วก็ มันบอกว่ามันสัญญาเลยว่าจะเอาลูกหลานอาดัมเนี่ยไปลงนรกพร้อมกับมันเพราะนั้น ตั้งแต่เวลานั้นมาจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์น่ะ มันก็เริ่มทำงานของมันแล้วก็ทำงานอย่าง อย่างขมักเขม้นด้วยขยันขันแข็งด้วย เพื่อที่จะเอาลูกหลานอาดัมเนี่ยไปลงนรกกับมันเพราะนั้น มันจึงมีแผนการหลายๆอย่างสำหรับชัยฏอนเนี่ยนะครับอิบลิสและชัยฏอนเนี่ย ที่มันจะเข้ามาในหัวใจของมนุษย์เนี่ย ด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกในหะดีษบทหนึ่งที่เกี่ยวกับเริ่มต้นด้วยอัลฮะลาลุบัยยินุนวัลฮารอมุบัยยินุนนะครับว่าฮะลาลนั้นมันชัดเจนแล้วฮารอมชัดเจนแล้ว หมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถที่จะศึกษาได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันเนี่ยแหล่ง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 ความรู้นั่นน่ะมันเอื้ออำนวยมากมันสะดวกมากนะครับถ้าเผื่อเราต้องการที่จะใช้ ใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้นั่นน่ะเราสามารถรู้ได้ว่าอะไรคือฮาลาลอะไรคือฮารอม แต่พอไปถึงตรงตรง ตรงสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอะไรมันมีเป้าหมายของมันและมันมีสื่อที่จะไปสู่เป้าหมายเพราะนั้น สื่อที่จะสู่เป้าหมายก็คือเป้าหมายก็คือเราต้องอยู่เพื่ออัลลอฮ์โลกดุนยาเนี่ยเราต้องอยู่เพื่ออัลลอฮ์และทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องทำไปเพื่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเป้าหมายก็สื่อก็คือว่าความรู้เนี่ย เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์รักรักเราเพื่อที่ที่เราจะได้ตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีสื่อก็คือความรู้เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ย เราก็หยุดเฉพาะ หยุดตรงที่ว่ามีความรู้แล้วแต่เราไม่ได้นำความรู้น่ะไปปฏิบัติเพื่อที่ให้บรรลุถึงเป้าหมายก็คือก็คือความพึงพอใจของอัลลอฮ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงอย่าได้ให้ชัยฏอนนั้นน่ะมันเข้ามาทางนี้ นะครับชัยฏอนมันจะเข้ามาทางนี้ทางวิชาการนะครับจนกระทั่งว่าเราเนี่ยเป็นเหยื่อของวิชาการนะครับเราเป็นเหยื่อของวิชาการที่ชัยฏอนนั้นมันมากระซิบกระซาบเราว่าเฮ้ย ท่านน่ะเป็นนักวิชาการนะ ท่านน่ะเออเป็นนักวิชาการที่คนเขาเรียกอาจารย์อะไรทำนองนี้แต่ว่าเราจงดูตัวเราด้วยว่าด้วยว่าเราเนี่ยมีวิชาการเยอะเนี่ยแต่สัดส่วนเท่าไหร่ที่เรานำเอาความรู้เนี่ยมาปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้มากมายแต่ว่าการปฏิบัติของเราเนี่ยไม่ต่างกับคนที่ไม่มีความรู้นั่นน่ะ นั่นไม่ใช่ความรู้นะครับเพราะอะไรเพราะความรู้นั้นน่ะจะต้องทำให้ตัวเองนั้นรอดพ้นจากวันเกียรตินะครับในวันเกียรติและจะต้องทำให้ตนเองนั้นไปสู่ความพึงพอใจของอัลลอฮ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละชัยฏอนนั้นน่ะมันจึงเข้ามาทุกๆแง่มุมทุกๆอะไร ที่ที่ภาษาอาหรับเขาบอกว่ามาดามาดาคุลุชัยฏอนนะครับก็คือว่าทางที่ชัยฏอนมันจะเข้าเนี่ยมันมีเยอะแยะ เข้ามาทางความรู้เข้ามาทางทางวิชาการเข้ามาทางอะไรต่ออะไรทุกอย่าง ซึ่งนะครับซึ่ง ภาษาไทย สุภาษิตหรือว่าคำพังเพยภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า สายตาเนี่ยมันเป็นประตูสู่หัวใจนะครับเพราะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ เราจำเป็นที่จะต้องไปพยายามที่จะต้องอะไร ไปไปปกปิดอะไรอะไรก็ตามแต่ที่มันจะเป็นนำไปสู่ชัยฏอน ชัยฏอนที่จะจะจะเข้าสู่สู่เราเนี่ยหมายถึงว่าจะเข้ามาดึงเราไปทางไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะปกปิดไอ้ หนทางที่ชัยฏอนจะเข้ามาด้วยเหตุนี้เลยในอัลกุรอานนะครับซูเราะห์ตอฮาเนี่ยอายะห์ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ อัลลอฮ์จึงตรัสว่าอะไร วะลาตะมุดดันนะไอนัยกะอิลามามัตตะนาบิฮิอัซวาจัมมินฮุมซะฮเราะตัลฮายาติดดุนยาลินัฟตินะฮุมฟีนะครับ ซึ่งมีความหมายว่า เจ้า ในในอายะนี้เนี่ย สนทนากับท่านนบีซึ่งก็หมายถึงว่าสอนประชาชาติของท่านด้วยว่าอย่าได้ทอดสายตาอย่าได้มองไปเนี่ย ไปยังอะไรมามัตตานาบิฮีอัซวาจัมมินฮุมก็คือว่า รูปแบบต่างๆแห่งความเพลิดเพลินความศิวิไลความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุเนี่ยที่คนกาเฟรเนี่ย อัลลอฮ์นั้นให้เขาเพื่อทดสอบเขาว่าเขาจะใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไปในทางขอบคุณต่ออัลลอฮ์หรือในทางเนรคุณต่ออัลลอฮ์เพราะนั้นอย่ามองเขาซึ่งอะไรซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยทดสอบทุกคนน่ะว่าให้ให้ระดับความเป็นอยู่นั้นน่ะทางด้านเศรษฐกิจน่ะแตกต่างกันเพราะนั้นอย่าได้ดูคนกาเฟรที่เขามีอะไรต่ออะไรหรูหราทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่าได้ดูอย่าได้สายตามองไปเที่ยวมองตรงนู้นมองตรงนี้แล้วก็อะไรมันจะนำไปสู่หัวใจนั่นเองพอเรามองไปแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่หัวใจว่าเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรไอนุลยากีน ไอนุลยากีนก็คือตาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า พวกเหล่านี้สบายเพราะเราก็อยากจะสบายเหมือนกับเขานะครับพอเราอยากจะสบายเหมือนกับเขาเนี่ยเราก็ยอมที่จะทิ้งสิ่งที่ว่าจะนำไปสู่ความสบายอันถาวรก็คือวันกิยามะฮ์สวรรค์สวนสวรรค์ที่อัลลอฮ์เตรียมให้กับเราเพราะนั้นโลกนี้นะครับอัลลอฮ์เนี่ยนะให้เราใช้อยู่ชั่วคราวใช้ให้ใช้เวลาอยู่ชั่วคราวเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะได้ไปไปอยู่ในชีวิตที่ถาวรเพราะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้อง ใช้โลกดุนยาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะเป็นสะพานไปสู่ความเจริญไอ้ความอะไรความความสุขสบายอันถาวรไม่ใช่ว่าเราจะมาลุ่มหลงเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะอายะกุรอานอายะนี้จึงบอกว่าอย่าได้มองพวกเขาลีนัฟตีนะฮุมฟีฮิเพื่อเรานั้นหมายถึงอัลลอฮ์จะได้ ทดสอบพวกเขาครับฟิตนะนะครับทดสอบพวกเขา เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละมันมีชัยฏอนนั่นแหละไม่ละทิ้งนะครับ ซึ่งในอัลกุรอานก็อัลลอฮ์บอกตรัสไว้ในอายะหนึ่งว่า ในในซูเราะห์กอฟในซูเราะห์อัลกะฮฟีนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอะไร อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อะฟะตัตตะคิดูนะฮูวะซุรริยะตะฮูเอาลิยาอะมินดูนีวะฮุมละกุมอะดู บิซะลิซอลิมีนะบะดะลา ซึ่งมีความหมายว่า สู่เจ้าทั้งหลาย มนุษย์เนี่ยนะครับมุสลิมเนี่ยนะครับ จะอะไร จะไปเอา อะฟะตัตตะคิดูนะฮูจะไปเอาพวกยิวเอ่อเอ่อเอ่อพวกเอ่ออิบลิสชัยฏอนเนี่ยนะครับเป็นอะไรเป็นผู้ใกล้ชิดกันนั้นหรืออะฟะตัตตะคิดูนะฮูวะซุรริยะตุฮูและลูกหลานของชัยฏอนเนี่ยเป็นอะไรเอาลียะเป็นผู้ใกล้ชิด นะครับเอาลียะก็คือผู้ใกล้ชิดที่ว่าเราเนี่ยเชื่อฟังมันนะครับแทนที่เราจะเชื่อฟังอัลลอฮ์เราก็เชื่อฟังชัยฏอนนะครับ วะซุรริยะตุเอาลิยาอามินดูนี ปืนอื่นไปจากฉันอื่นไปจากอัลลอฮ์ วะฮุมละกุมอาดูซึ่งพวกเขาก็คือชัยฏอนอิบลิสเนี่ยเป็นศัตรูอันชัดเจนสำหรับพวกเจ้า วะฮุมละกุมเพราะนั้นอัลลอฮ์บอกว่าในทิ้งท้ายว่าไงบิซลิลลอลิมีนะบะดาลา หมายถึงว่าอะไร มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่เลวมากที่เลวทรามยิ่งนะครับที่อะไรที่แทนที่เราจะเอาอัลลอฮ์เป็นวลีเนี่ยเป็นผู้ใกล้ชิดเราผู้ช่วยเหลือเราเพราะอะไรเพราะความจริงแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เป็นวลีของเราอยู่แล้ว อัลลอฮ์เป็นวลีของเราอยู่แล้วก็คืออัลลอฮ์เป็นผู้ที่ดูแลเราเป็นผู้ใกล้ชิดเราเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเราทุกสิ่งทุกอย่างให้สายตาเราให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือผู้ที่เราสมควรที่จะยึดถืออัลลอฮ์เป็นวลีเป็นผู้ใกล้ชิดเป็นผู้คุ้มครองเป็นผู้ดูแลเราแต่เรากลับไปเปลี่ยนเป็นเอาชัยฏอนนั้นเป็นอะไรเป็นผู้ใกล้ชิดมันมันยุแย่เรามันอะไรเราเราก็เชื่อมันหมดนะครับเพราะนั้นบิซลิลวอลิมีนะบะดาลาเพราะฉะนั้นในอายะกุรอานอายะเนี่ย อัลลอฮ์ไม่ได้บอกเพราะนั้นเราเราจำเป็นที่ต้องใคร่ครวญอายะกุรอานนะครับว่าว่า อัลลอฮ์เนี่ยบางบางทีเนี่ยจะใช้คำว่า ปฏิเสธบางทีจะใช้คำว่า อาธรรมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิเสธนั่นแหละมันก็ ชัดเจนอยู่แล้วที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์แต่คนที่อาธรรมเนี่ยมุสลิมก็สามารถเป็นคนที่อาธรรมได้ด้วยเหตุนี้แหละเวลาก่อนที่จะให้สลามเราจึง มีดุอามีมีหะดีษบอกว่าให้เรานั้นอ่านอัลลอฮ์มะนีซอลัมตุนัฟซีซุลมันกะซีรอ โอ้อัลลอฮ์ฉันเนี่ยนะเป็นผู้ที่อะไรซอลัมตุนัฟซี อาธรรมต่อตัวฉันเองน่ะซึ่งการซุลมันกะซีรอด้วยการอาธรรมที่ยิ่งใหญ่ และไม่มีผู้ใดที่จะอภัยโทษได้นอกจากพระองค์เพราะนั้นคนมุสลิมเราเนี่ยเป็นผู้ที่อาธรรมเช่นเดียวกันที่เรานั้นน่ะไม่ยอมเอ่อไม่ยอมเชื่อฟังอัลลอฮ์นะครับไม่ยอมเพราะว่าไม่ยอมเชื่อฟังอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราเนี่ย อาธรรมต่อต่อตัวเราเองนะครับและก็อาธรรมต่ออัลลอฮ์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น บิซลิลซอลิมีนาบะดาลาเพราะฉะนั้นในอายะกุรอานอายะเนี่ยจึงรวมถึงอะไรคนกาเฟร แล้วก็รวมรวมถึงคนมุสลิมด้วยที่ว่าอะไรที่เราเนี่ยแทนที่เราจะเชื่อฟังอัลลอฮ์แต่เรานั้นนะ ไปกลับไปเชื่อฟังชัยฏอนนะครับเพราะฉะนั้น และและมีอีกหลายๆอย่างในในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์เตือนเราให้ให้อะไรให้ให้ให้รู้ถึงแผนการของชัยฏอนที่ว่าอะไรมันจะดึงลูกหลานอาดัมเนี่ยไปสู่ไฟนรกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นว่าสวยงามสวยงามสวยงามอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เรากระเสือกกระสนเราพยายามที่จะให้ได้มาซึ่งความสุขสบายในโลกดุนยาเนี่ย นี่คืออันตรายที่ที่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนบอกว่าอะไรวัตตะกุดดุนยา ฟัตตะกุดดุนยาวัตตะกุนนิซาดังนั้นจงเกรงกลัวดุนยาและจงเกรงกลัวสตรีเพศเกรงกลัวเพราะอะไรความจริงดุนยาเนี่ยไม่น่ากลัวอะไรเลยแต่เพราะว่าอะไร กลัวน่ากลัวเพราะมันจะเป็นสาเหตุดึงเราไปลงไฟนรก นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยตอนนี้อยู่ในความหลง กอฟละห์ที่อัลลอฮ์บอกไว้ชัดเจนมากมายเลยในอัลกุรอานบอกว่า คนเราเนี่ยจะอยู่ในความกอฟละห์แม้กระทั่งมุสลิมเองเนี่ยก็อยู่ในความกอฟละห์อยู่ในความหลงลืมเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยไปมองคนกาเฟรที่เขามีความสุขสบายแล้วเราก็อยากมีเหมือนเขาแล้วเราก็ลดตัวเราไปนะครับซึ่ง ซึ่งเอ่อเราลดตัวเราไปจนทำให้เรานั้นน่ะไม่ได้รับความ พึงพอใจจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นสังเกตดูนะครับพี่น้องว่า ให้เราสังเกตว่า ให้ให้เราพิสูจน์ตัวเราเองว่าเราเนี่ยรักอัลลอฮ์แค่ไหนแล้วเราเนี่ยอยากได้สวรรค์มากแค่ไหน เหมือนกับที่เราอยากได้ดุนยาไหม ที่เราอยากได้ดุนยาเนี่ยเราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เรามีความสามารถเนี่ยเราทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองและความสุขสบายในโลกดุนยาเนี่ยเราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราทุ่มเทเพื่อสวรรค์ไหม ที่เราเรามั่นใจไหมว่าสวรรค์รอเราอยู่ หรือว่านรกเนี่ยรอเราอยู่เรามั่นใจไหมเหมือนกับที่เรามั่นใจว่าถ้าฉันออกไปจากบ้านในวันนี้เดี๋ยวฉันจะได้เงินเท่านั้นเงินเท่านี้อะไรเนี่ยนะครับนี่คือมั่นใจเลย มั่นใจแล้วก็เราก็เห็นแล้วว่าเออฉันเคยทด เออเออเคยทดสอบมาแล้วเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าถ้าฉันทำอย่างนี้ฉันได้เงินมาเท่านั้นเท่านี้นี่คือความมั่นใจไอนุลยากีนเห็นกับตัวเองแล้วก็ว่าฉันจะมีความหรูหราอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือความมั่นใจในแล้วก็ได้ได้เห็นด้วยสายตาแล้วก็คือไอนุลยากีนไอนุลยากีนตาเห็นชัดเจนเลย แต่ว่าอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานซูเราะห์อัลตะกาซุรว่าวะลาตุสอะลุนนะเยามะอิซิน วะ ซุมมะลาตะรวุนนะฮาไอนัลยากีนและสู่เจ้าจะได้เห็น ไฟนรกนะครับที่ เตรียมไว้สำหรับคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์แล้วก็ไม่ทำความดีให้ให้เยอะๆเนี่ยนะครับ ซุมมาลาตารวุนนะฮาไอนัลยากีนเจ้าจะเห็นด้วยตาที่อะไรตาที่ชัดเจนที่มีความมั่นใจเลยซุมมาลาตุสอาลุนนะเยามาอิซินอันนะอิมแล้วก็สู่เจ้าจะได้ถูกสอบถามถึงสิ่งที่อะไรสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้ประทานความสุขสบายในโลกดุนยาเนี่ยว่าใช้ไปเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะถึงจะจะหมดเวลานะครับผมจะขอ ยกอายะห์กุรอานในซูเราะห์ ในซูเราะห์อัตเตาบะห์นะครับอายะห์ที่สามสิบแปดว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูมาละกุมอิซากีละละกุมุนฟิรูฟีซะบีลิลลาฮิซากัลตุมอิลัลอัรฎอารฎีตุมบิลฮายาติดดุนยามินัลอาคิเราะห์ฟะมามะตาอุลฮายาติดดุนยาฟิลอาคิเราะติอิลลากอลีลนะครับซึ่งมีความหมายว่าอะไรโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย มีมีเกิดอะไรขึ้นกับสู่เจ้ากับพวกท่านกับกับพวกสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยเมื่อเวลาที่มีมีคนกล่าวว่า จงออกไปในหนทางของอัลลอฮ์นะครับแล้วเจ้าก็ได้มีน้ำหนักถ่วงถ่วงพื้นดินเนี่ยถ่วงลงไปบนดินเนี่ยนะครับน้ำหนักตัวเจ้าเนี่ยจึงหนักแล้วก็ถ่วงไปไปไปสู่พื้นดินเนี่ย แล้วก็สู่เจ้าเนี่ยพึงพอใจกับชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยมากกว่าโลกอาคิเราะห์ที่ ที่ที่อะไรที่รอสู่เจ้าอยู่กันนั้นหรือ ดังนั้น ความสุขสบาย ปัจจัยยังชีพในโลกดุนยาเนี่ยเมื่อเทียบกับอาคิเราะห์เนี่ยมันไม่ใช่อื่นๆใดเลยยกเว้นอะไรเพียงแต่กอลีล เล็กน้อยเท่านั้นเพราะนั้นในอายะกุรอานอายะนี้นะครับ ที่หลักการอัลกุรอานหลักการในอัลกุรอานเนี่ยบอกว่าอะไรอัลอิบเราะตุบิอุมูมิลลัฟลาบิคุซูซิสซะบับซึ่งอายะซึ่งหมายความว่า บทเรียนนั้นอ่ะมันเป็นบทเรียนที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องของของชีวิตไม่ใช่เฉพาะ สาเหตุที่ถูกประทานลงมา ซึ่งอายะเนี่ยถูกประทานลงมาในสงครามตะบูกที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยไม่อยากจะออกไปเพราะว่าช่วงนั้นเป็นหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนแล้วก็ผลไม้อินทผลัมกำลังออกเนี่ยนะครับคนก็ไม่อยากจะออกแล้วก็ แล้วก็ด้วยเหตุนี้แหละ ท่านนบีบอกว่าให้ออกไปในสงครามตะบูกแต่คนจำนวนมากไม่อยากออกเพราะฉะนั้น นี่แหละคือการที่เราเนี่ยไม่อยากจะออกไปสู่สงครามเนี่ยนะครับ นี่คือเรื่องของอะไรเรื่องของสงครามตะบูกแต่ว่าในทุกวันเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ว่า อัลลอฮ์สั่งอะไรเนี่ยนั่นคือสั่งให้เราออกไปสู่สงครามอัลลอฮ์สั่งอะไรให้เราทำน่ะนั่นคือการที่เราจะต้องต่อสู้กับจิตใจของเรานะครับแต่ว่าเราเนี่ย จิตใจเราเนี่ยหน่วงก็คือว่าไม่อยากจะทำ ในไม่อยากจะทำเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่าอารอดีตุมบิลฮายาติดดุนยามินัลอาคิเราะห์สู่เจ้าทั้งหลายนั้นน่ะพึงพอใจโลกดุนยาเนี่ยมากกว่าอาคิเราะห์กันนั้นหรือเพราะนั้นพี่น้องผมฝากตัวผมเองและพี่น้องว่า สิ่งใดก็ตามถ้าเราเนี่ยมั่นใจในอาคิเราะห์นั้นน่ะการถือศีลอดซุนนะห์การละหมาดซุนนะห์การอะไรที่เป็นซุนนะห์ต่างๆเนี่ยถ้าเรามั่นใจนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะ ทำให้เรานั้นมีบัญชีฝากไว้กับธนาคารครับเหมือนกับที่เรามั่นใจว่าในโลกดุนยาถ้าเราฝากธนาคารเราจะจะเบิกเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยทำนองเดียวกันถ้าเรามั่นใจในสิ่งเหล่านี้เนี่ย และเราเนี่ย สามารถที่จะทุ่มเทได้เพื่อสิ่งเหล่านี้แสดงว่าเรานั้นรักอาคิเราะห์มากกว่าเพราะนั้น ถ้าเรารักอาคิเราะห์มากกว่าน่ะสิ่งต่างๆเนี่ยที่เราก็จะทำได้ใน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 อัลกุรอานเนี่ยบอกว่า เป็นทางนำสำหรับผู้ที่มีความยำเกรงแล้วก็มีความ อีมานมุ ฟิลอาคิเราะติ วะฮุมฟิลอาคิเราะติฮุมยูกีนูนนะครับก็คือว่า มั่นใจในโลกอาคิเราะห์เพราะนั้นถ้าเรามั่นใจในโลกอาคิเราะห์มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถที่จะปฏิบัติตามอิสลามแล้วก็ปฏิบัติการตามทำตามซุนนะห์ได้ทั้งหมดเลยเพราะนั้นเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ว่าเราเนี่ยนะครับรักโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์หรือเปล่าถ้าเรารักโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์เราไม่สามารถที่จะทำซุนนะห์อะไรต่างๆได้ทำได้ด้วยความยากเย็นมากนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเรารักอาคิเราะห์มากกว่าดุนยาแล้วนี่คือรหัสลับที่ว่าจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำซุนนะห์ต่างๆได้แล้วก็ เอ่อแล้วก็ฟัรดูได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากตัวผมเองนะครับว่า เราต้องเกรงกลัวดุนยาเพราะว่ามันนั้นจะหลอกลวงเรานะครับให้เราไปสู่ไฟนรกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ตรวจสอบตัวเราเองแล้วก็ลูกๆหลานๆนะครับแล้วก็ฝาก ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยให้เตรียมตัวให้ดีเพราะว่าความตายนั้นอ่ะมันไม่ได้บอกใครนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เตรียมตัวไว้ว่าอัลลอฮ์บอกว่าฉันจะตรวจ ทดสอบแน่นอนเพราะฉะนั้นขอให้เตรียมตัวไว้ไว้ว่าอัลลอฮ์น่าจะทดสอบซึ่งการสูญเสียการอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะถูกทดสอบเมื่อไหร่นั้นเราไม่รู้นะครับขอให้เตรียมตัวไว้ให้ดีอะกูลกอลีฮาซาวอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม